รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รอบภูมิภาควันนี้ครับเรามากันที่จังหวัดสระแก้วครับ เราจะมาดูกิจกรรมของชุมชนนะครับที่บ้านคลองอารางครับ นั่นคือในเรื่องของช่างชุมชนครับ ช่างชุมชนที่นี่นะครับให้บริการทั้งผู้สูงอายุคนพิการคนด้อยโอกาสนะครับ แต่ในกระบวนการทำงานของเขาครับ เราจะไปดูกันนะครับว่า เขามีกระบวนการทำงาน มีวิธีการสื่อสาร แล้วก็ความรู้สึกของผู้สูงอายุที่นี่นะครับ เป็นอย่างไรรวมทั้งในเรื่องของจิตอาสาของช่างที่นี่ครับเขาคิดกันยังไงทำไมถึงว่าเป็นจิตอาสาช่างชุมชน ไปติดตามชมในรายการวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล ผู้ใหญ่อะ เออช่วยหาช่างหมู่บ้านมาช่วย ซ่อมแซมบ้านให้ผมหน่อยดิ
อ๋อได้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 เฮ็ดบังใดอะ
ก็มีทำในครัวแล้วก็ทำห้องน้ำ
ห้องห้องครัว
เพราะมัน
ห้องน้ำ
ทรุด
อ่า
พังหมดแล้ว ผมก็ทำไม่ไหว อยากให้ผู้ใหญ่หาช่างมาช่วย ซ่อมแซมให้หน่อยช่วย
เออได้เลยได้เลยเดี๋ยวเอาสร้างชุมชนไปซอยได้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  ไปซอยกันเฮ็ดสองมื้อสามมื้อก็แล้ว เนาะ อ่ายินดียินดีครับยินดีครับเดี๋ยวสร้างชุมชนไปครับผม
สุริยาอารามเรือง รับบทบาทเป็นหัวหน้าช่างชุมชนของบ้านคลองอาราง ได้บอกเล่าถึงการเป็นช่างชุมชนของตนเองนะครับว่า เกิดจากความเห็นอกเห็นใจผู้สูงวัยภายในชุมชน ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้นะครับในการซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะครับซ่อมของเสียหายภายในบ้านนะครับก็จึงมาเป็นช่างชุมชนเพื่อที่จะอยากจะช่วยผู้สูงวัยเหล่านั้น แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่นี่ที่เป็นหนุ่มสาวครับก็จะออกไปทำงานนอกพื้นที่ครับ ก็ไม่สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือผู้สูงวัยที่อยู่บ้านเพียงลำพังได้ แล้วก็การให้ความช่วยเหลือของช่างชุมชนบ้านคลองอาราง ก็รวมถึงผู้ที่ด้อยโอกาส ผู้พิการที่อาศัยอยู่ในชุมชนด้วยครับ นอกจากนี้การรวมตัวกันของคนในชุมชนที่มีฝีมือด้านช่างนะครับมาทำงานร่วมกันในลักษณะแบบนี้นะครับก็คือเป็นช่างชุมชนเป็นจิตอาสา ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานด้านช่างกันได้ด้วยครับเพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะเก่งมาคนละอย่าง เมื่อคนเก่งคนละอย่างมาเจอกันก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถ่ายทอดให้ซึ่งกันและกันได้นะครับ สุดท้ายแล้วองค์ความรู้ของคนในชุมชนทั้งหมดที่กระจายกันอยู่นะฮะ มันก็จะมารวมกันอยู่ในชุมชนนี่แหละครับ แล้วก็จะทำให้ชุมชนนั้นมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ที่ที่มาเป็นช่างชุมชนก็เพราะว่า ทุกคนก็ติดภารกิจรับเหมา หาช่างในชุมชนลำบากนะครับ ผมในฐานะที่เป็นช่างอยู่แล้วนะครับก็เลย เห็นใจคนที่ได้โอกาส ที่หาช่างยากแล้วก็ ไม่มีเงินที่จะจ้างในราคาแพงๆนะครับ ช่างทุกคนก็มี ราคาแพงๆทั้งนั้นเลยนะครับก็ส่วนตัวผมก็เคยลำบากมาก่อนด้วยกันนะครับก็เลย หันมาช่วยนะครับ ช่วยคนที่ ยากไร้คนที่มีโอกาสน้อยกว่าเราก็เลย มาช่วยเขาทำในจุดตรงนี้ทำให้คนที่พิการคนที่ยากไร้ยากจน นะครับ เขา จิตใจเขาประเสริฐนะครับก็ทำให้เรา ภูมิใจนะครับจุดตรงนี้นะครับคนในชุมชนก็ได้ ส่งเสริมและยกย่องนะครับที่เรามาช่วยตรงนี้พร้อมกับคณะกรรมการ หมู่บ้านทุกคนนะครับทั้งผู้ใหญ่ผู้ช่วยทุกคนนะครับก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับทำให้สิ่งตรงนี้สำเร็จได้ครับ เหมือนกับว่าเรา เราเป็นช่างในชุมชนแล้วก็ทำให้ทุกคนมองมองเห็นคุณค่านะครับแล้วก็มองเห็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับทำให้ทุกคนมีมีใจที่มีใจหนึ่งเดียวที่จะมาร่วมกันทำกิจกรรมตรงนี้ครับทำให้ งานตรงนี้สำเร็จไปได้ในการร่วมแรงร่วมใจร่วมมือนะครับทำให้คนเรารักกัน จากที่ไม่เคยต่างคนต่างไปนะครับกลับมา มารักกันมากยิ่งขึ้นเพราะใกล้ชิดกันมีอะไรก็แบ่งปันองค์ความรู้กันบ้างนะครับทำให้ทุกคนมีโอกาสที่จะมีความสุขทุกคนนะครับ
บ้านคลองอาราง ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ไม่ใหญ่มากนัก ส่วนปัญหาที่พบนะฮะ ในด้านสิ่งแวดล้อมของชุมชนนั่นก็คือการอยู่บ้านโดยลำพังของผู้สูงวัยนะครับ แล้วก็ผู้สูงวัยส่วนหนึ่งของชุมชนก็ไม่ค่อยจะได้ออกสังคมเท่าไหร่นะฮะ บางคนก็ป่วยติดเตียง ไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเอง จึงทำให้คนในชุมชนบ้านคลองอารางครับ ให้ความเอาใจใส่กับผู้สูงวัยเนี่ยเป็นพิเศษ อีกทั้งคณะกรรมการหมู่บ้านก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเยี่ยมเยียนผู้สูงวัย ตามบ้านนะฮะทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ไปอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้ที่บ้านคลองอารางแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่คนในชุมชนส่วนใหญ่นั้นมีความผูกพันกันมาก เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครือญาติกันนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนจากภูมิลำเนาอื่นนั้นอพยพเข้ามาอยู่อาศัยเพิ่มเติม จึงทำให้เป็นหนึ่งใน ประเด็นหลักที่เขาสามารถดูแลกันได้อย่างทั่วถึงครับ เดิมทีครับช่างชุมชนที่บ้านคลองอารางเขามีชื่อเรียกนะครับ เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว เขาเรียกกันว่าช่างสุขภัณฑ์ชุมชน ก็เกิดมาจากที่โรคไข้มาลาเรียครับ ต้องการที่จะป้องกันโรคไข้มาลาเรีย ก็เลยมีการปรับปรุงซ่อมแซมห้องอาบน้ำห้องสุขาประจำบ้านแต่ละหลัง จนสามารถซ่อมแซมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โรคมาลาเรียหายไปละ แต่คน ที่ทำงานนะฮะ กลุ่มคนที่เป็นช่างสุขภัณฑ์ชุมชนเนี่ย ที่มีความรู้มีความสามารถเนี่ยยังอยู่ในชุมชนครับ แล้วก็ประกอบกับหลังสถานการณ์โควิดเนี่ยคลี่คลายลงเบาบางลง ก็มีลูกหลานส่วนหนึ่งกลับมาอาศัยอยู่ที่บ้าน เลยทำให้เกิดการรวมตัวกันของคนนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการเป็นช่างชุมชนที่ชัดเจนขึ้นมา แล้วก็มีความเข้มแข็งอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้ แล้วก็เมื่อบ้านหลังใดในหมู่บ้านคลองอารางนั้นเดือดร้อนนะครับ ในกรณีบ้านพังทรุดโทรมต้องการการซ่อมแซมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านผู้สูงวัย ผู้สูงอายุ บ้านคนด้อยโอกาส บ้านคนพิการ หรือรวมถึงบ้านชาวบ้านทั่วๆไป นี่แหละครับทีมนี้เลยช่างชุมชนกลุ่มนี้ครับ ก็จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับ เรียกได้ว่าไปแบบจิตอาสาเลยครับ เสียสละเพื่อส่วนรวมอย่างแท้จริงเลยทีเดียว ถ้ามองกันไปในบริบทโบราณโบราณหน่อยก็อาจจะเหมือนการมันลงแขกนะครับ เกี่ยวข้าวอะไรอย่างนั้นเอาแรงกันนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยเดิมเดิมที่บ้านเราเรียกว่าช่างสุขสุขภัณฑ์ชุมชนนะครับสมัยนั้นก็เป็นคือเวลาเราทำคือมันเป็นโครงการของเป็นโรคเป็นโรคมาลาเรียหรือว่าโรคพวกโรคอุจจาระร่วงอะไรพวกนี้นะครับมันระบาดนะครับในหมู่บ้านเราก็เลยเป็นเรียกว่าเป็นคอยไปช่วยทำห้องน้ำช่วยทำอะไรชาวบ้านสมัยโน้นนะครับแล้วหลังต่อจากนั้นไปเรื่องปัญหาห้องน้ำเราร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วปัญหาเมื่อห้องน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ช่างเราก็ยังอยู่นะครับทีนี้พอมีจริงๆแล้วทำก็ไม่ได้ทำเฉพาะบ้านผู้สูงอายุบ้านทั่วๆไปถ้ามีความต้องการอยากจะคือเดือดร้อนนั่นแหละครับคือชาวบ้านคนไหนเดือดร้อนหรือว่าบ้านชำรุดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีทีมหนึ่งไปช่วยที่เป็นจิตอาสานะครับก็เลยพอคนนั้นว่าเรียกบ้างคนนี้เรียกบ้างก็เลยเรียกว่าเป็นช่างหมู่บ้านช่างชุมชนไปนะครับก็เป็นที่มาที่ไปของคำว่าช่างชุมชนคือช่างเหล่านี้นะครับพอเราเห็นว่าคือเมื่อเมื่อชาวบ้านเดือดร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเขาก็จะโทรมาประสานโทรมาแจ้งกรรมการหมู่บ้านคนใดคนหนึ่งหรือว่าโทรมามาประสานที่ผมเองก็ได้นะครับเราก็จะมีทีมงานแล้วก็ไปช่วยกันช่วยกันดูแลช่วยกันซ่อมซึ่งเดิมทีหลายหลายคนก็บอกว่าเอาแรงกันก็ก็ก็ใช่อยู่นะครับแต่ลงลงแขกเอาแรงกันก็ใช่แต่ว่าช่างเหล่านี้ถือว่าเป็นเป็นผู้ที่เคยทำงานอยู่กรุงเทพส่วนหนึ่งนะครับที่เขาเป็นเป็นช่างก่อสร้างอยู่แล้วบางคนเขาก็เคยรับเหมาเรื่องของการทำไฟไฟฟ้าทำแอร์พวกนี้ก็กลับมาอยู่บ้าน มารวมกลุ่มกันเป็นจิตอาสาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้เนาะพวกเราในนามสร้างชุมชนเนาะหรือว่าสร้างประจำหมู่บ้านนะครับ ซึ่งนำโดยคุณลุงสุริยาเนาะเป็นผู้ดูแลพาพวกเรามานะครับมื้อนี้เราสิไปเฮ็ดบ้านของแม่ใหญ่ อ่าแม่ใหญ่รุ่น นะครับหรือว่าบ้านลุงน้อย นะครับ อ่าซึ่งเป็นทั้งผู้พิการซึ่งเป็นทั้งผู้เฒ่านำอยู่อยู่บ้านหลังเดียวกัน ที่นี่เราก็สิได้ไปเสียสละซอยกันเพื่อเฮ็ด ให้เพิ่นได้อยู่อำนวยความสะดวกให้เพิ่นนั่นแหละนะครับ ซึ่งมื้อนี้ลุงยาเป็นหัวหน้าทีมเนาะ นะครับ นะแต่ละคนก็มีความถนัดแต่ละด้านอยู่แล้วนะครับเราจะได้ซอยกันเฮ็ดให้ เพิ่นจักสองมื้อก็แล้วดอก เนาะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราก็มาเก็บกันอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวขอเชิญพวกเราทุกคนมาร่วมไม้ร่วมมือกันไปเชิญครับ
ลุย
แม่ใหญ่สวัสดี มื้อนี้ผู้ใหญ่พาสร้างชุมชน
อืม
นะครับก็คือสร้างในหมู่บ้านเฮานี่แหละมาซ่อมบ้านให้เด้อ
เออ
นะครับ
ขอบคุณหลายๆขอบใจ
เอ่อเพราะ เพราะว่าอยู่นี่ก็มีทั้งผู้เฒ่า ผู้พิการอยู่บ้านหลังเดียวกัน
อืม หลังเดียวกัน
เออเสร็จแล้วก็ ยามเนี่ยฝนตกมันก็บ่เป็นตาอยู่
อืม
ลมพัดมามันก็
โอ้ยแม่นแล้ว
ลมมันเข้ามันหนาว ก็เลย สร้างเพิ่นก็เลยคุยกันนะครับก็เลยชวนกันมาซ่อมบ้านให้เนาะ
ก็ดีแล้วล่ะขอบคุณหลายๆขอบใจหลาย
อืมก็สิได้อยู่แบบสบายๆสิบ่ต้องลำบากแล้วห้องน้ำก็สิดีแล้ว
ๆ เออ
นะครับลมมาก็บ่หนาวแล้วฝนตกก็บ่เปียก
อืม เออ
เนาะ
แม่นอยู่
อ่ะ พาสร้างเพิ่นมาหลายคน
อืมยังว่าขอบใจหลายๆทุก
นะครับ อืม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 
สร้างทุกอันนี้ล่ะ
อืม ก็ พอเฮ็ดแล้วก็สิได้ บ่ลำบากหลาย บ่ลำบากหลาย
แม่นอยู่
อืมยังยากอยู่เนาะ
ก็เออ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวสร้างครับเข้าบ้านเลยเนาะ
โอ้ย เออ ไป
อ่ะไป สร้างไป
สำหรับภารกิจของช่างชุมชนบ้านคลองอารางในวันนี้นะครับ เป็นภารกิจปรับปรุงบ้านของ คุณแม่แสงอรุณจ้อยชัยครับ ผู้สูงวัย คุณแม่แสงอรุณเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยติดบ้านนะครับ เพราะว่าท่านก็ มีปัญหาในเรื่องของการเดินนะครับ เดินไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่นักนะครับ ซึ่งท่านก็อาศัยอยู่กับลูกชายนะครับ คุณพิชิตลีเบี้ยวอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ซึ่งคุณพิชิตเนี่ยก็เคยประสบอุบัติเหตุมานะฮะ ทำให้ต้องดามเหล็กที่ขาสองข้าง มันก็ทำให้เดินเหินไม่ปกตินะครับ ทำอะไรก็ลำบาก มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่เคยเป็นมา สำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็มีความทรุดโทรมในระดับหนึ่งนะครับ พื้นที่ที่ต้องมีการปรับปรุงซ่อมแซมก็คือพื้นที่ครัวด้านหลังบ้านนะครับ ก็คงต้องรื้อออกทั้งหมดเลย แล้วก็เทปูนใหม่นะครับทำพื้นใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็กั้นใหม่ด้วย รวมถึงในพื้นที่ของห้องน้ำเนี่ยก็มีความชำรุดนะครับ ก็ต้องซ่อมแซมเทใหม่โบกใหม่เลยนะครับทำให้มิดชิดเรียบร้อย ให้ดีกว่าเดิม ก็ทางบ้านหลังนี้ก็ต้องไปขอแรงขอการสนับสนุนจากทีมงานช่างชุมชนบ้านคลองอารางนะครับ ที่จะมาช่วยดูแลคุณภาพชีวิตของเขาให้ดีขึ้นครับ สำหรับด้านความรู้สึกครับของสองคนแม่ลูกเนี่ยต่างก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะครับ ที่ตัวเองนั้นได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนในหมู่บ้าน นะครับ โดยเฉพาะทีมช่างชุมชนนี่แหละครับ ที่เข้ามาให้การช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านนะครับ แบบเต็มที่เต็มกำลังเลยครับ ยกทีมมาชุดใหญ่เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ เสียสละเพื่อคนในชุมชนอย่างแท้จริงครับ
พิการ
เป็นอะไร
เดินไม่ได้ปวด ปวดหัวเข่าทีแรก มึนชา ทีนี้ลุกขึ้นว่าจะเดิน พอดีน้านี่ น้องเขยนี่ ยืนอยู่ พอดีขั้วแกเลยก็นั่งลง อย่างนั้นน่ะล้มเลย
ยังไง
ภูมิใจค่ะ <laughs> บุญวาสนาดี มีคนมาช่วยใช่ไหม
ครับ
โอ้ยอยากบอกอยู่ ให้เขาอยู่ดีมีแห้ง ให้อายุมันฝันยืนเด้อ ลูกเอ้ยหลานเอ้ยส่วนตัวเนาะ ก็นั่งหมุนซ้ายหมุนขวาทีแล้วไปว่าได้
ดูแลแม่เพราะแม่พิการ บางทีไปทำงานก็ต้องทำอะไรให้ไว้ให้แม่ ตอนเย็นบางทีกลับมามืดก็ ให้ข้างบ้านเขาช่วยดูแลแทน ให้หน่อย ช่วงนี้ก็ทำไม่ค่อยไหวแล้วเพราะ ขามันใส่เหล็กหมดทั้งสองข้าง จะโทรไปหาผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่หา คนงานชาวบ้านมาช่วยซ่อมแซมให้ ก็จะเป็นพวกห้องน้ำ แล้วก็ในครัวมันทรุดโทรม ก็เลย โทรไปหาผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่จัดการหา ช่างเข้ามาช่วยซ่อมแซมให้หน่อย เพราะผมก็ทำไม่ไหว ก็ดีใจอะภูมิใจที่เข้ามาช่วย ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาช่วย ซ่อมแซมบ้านให้ดูดีขึ้น พอได้อาศัยไปต่อ
นอกจากนี้ครับก็ยังมีผู้สูงวัยอีกหลายรายที่เคยไปรับบริการจากช่างชุมชนของบ้านคลองอารางครับในการให้ความช่วยเหลือสนับสนุนซ่อมแซมปรับปรุงที่พักอาศัยอุปกรณ์ในครัวเรือนเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ รวมถึงการหมุนเวียนไปเยี่ยมเยียนของคนภายในชุมชนนะครับคณะกรรมการหมู่บ้านนี่แหละครับ ซึ่งตรงนี้เองครับทำให้ผู้สูงวัยในหมู่บ้านคลองอารางนั้นมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ถูกทอดทิ้ง แล้วก็ไม่อยู่เพียงลำพังนะครับทำให้เขาเนี่ยมีกำลังใจนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในขณะที่ตัวเองนั้นยังมีลมหายใจอยู่
เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยได้เฮ็ดหยังแล้วบ้าน ก็ใช้อยู่เป็นบางครั้งคันยามเราสิใช้ มันก็ดีแหล้ว มันบ่ต้องจ้างนะบัดใดเราสิเฮ็ดสิซ่อมมันก็ชี้บอกเขา เขาสิเฮ็ดจั่งใด ช่างเขาเฮ็ด ก็ดีเดะ มันก็ดีแต่ว่าสิ่งตอบแทนเรานี่สิมีหยังให้เขาแหน่เท่านั้นล่ะ เขามาแบบใดเราสิตอบแทนแบบใดนั่นล่ะ คือว่าเราใช้เขา เขาซื่อซื่อเรามันสิใช้ได้ล่ะ ใช้เป็นล่ะ เขามาเขามีน้ำจิตเราก็มีน้ำใจต่อกันไปซั้นตั่ว ตอบแทนซั้นตั่ว
รู้ค่ะ
อ๋อแม่เคยใช้บริการไหม
เคยค่ะ
ใช้ทำอะไร
ทำครัวช่วยก็ช่วยกันดี คนละไม้คนละมือก็เสร็จค่ะ ทำแค่สองวันเอง ทำครัวแล้วก่ออิฐก่ออะไรอย่างนี้ค่ะ ดีค่ะ ดีมากเลย มีความรัก มีความสามัคคีกัน มีอะไรช่วยกันค่ะ แบ่งเบาภาระกันค่ะ
ใช้นำเขานี่ล่ะ <chuckles> เออ ว่าผู้ใหญ่มีหยังเขาก็เอิ้นมาก็มานำเขานี่ล่ะ ช่วยเขาอยู่ เขาหยังก็ช่วยเขาไปเบิดซุอย่าง ลูกหลานก็มารวมกันเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ บริการอยู่นี่ล่ะ มีงานก็เรียกเขามา ถ้าบ่มีงานก็แล้วไป ทุกวันนี้เขาก็มาอยู่ เขามีงาน ลูกหลานมาหมดนั่นล่ะ ก็ดีใจ <chuckles> ดีใจให้ขอบคุณ ขอบคุณเขาแล้วล่ะ ก็บอกเขาแล้วล่ะ ให้ศีลให้พรลูกหลานนะฝ้ายผูกแขนให้คนละเส้นละเส้น ไม่มีตังค์มีแต่ฝ้าย <chuckles> ไม่เป็นไรเขาก็มาดูเรา เขาอะไรเขาก็บอกหมอ ดี บางวันแต่ก่อนแต่ตาแต่ยายไม่มีหมอไม่มีคนมาดู ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวนี้มีคนดูผู้ใหญ่ก็ดู พวกอ นี่ อบต. พวกอสมเขามาดูอยู่เรื่อย
การดูแลเอาใจใส่กันในชุมชนก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะสร้างความสุขความสามัคคี ให้เห็นความเอื้ออาทรเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันภายในชุมชนด้วย แล้วก็การดูแลผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสและผู้พิการภายในชุมชน แน่นอนครับจะสามารถช่วยให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนนั้น ดีขึ้นตามลำดับไปด้วยนะครับ
ครับกิจกรรมแบบนี้ทำให้ผู้สูงอายุ ไม่ทอดทิ้งนะครับเหมือนกับเขาไม่ได้ทอดทิ้งเขามีคนอยู่ เคียงข้างอยู่ตลอดเวลาทำให้ทุกคน ได้เล็งเห็นว่า คนพิการคน ได้โอกาสคนยากจนอะไรนี่เขาก็เหมือนกับเขา เขาไม่ไม่โดนทอดทิ้งทุกคนชุมชนรักเขาอยู่อย่างนี้เขาก็เลย อยู่ได้นะครับเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน ชีวิตของเขาครับ ครับสำหรับพวกเราทุกคนนะครับที่ มี โอกาส มีโอกาสที่ว่าสิ่งดีๆสำหรับเรามีองค์ความรู้นะครับเราต้องต้องอย่าทอดทิ้งนะครับคนพิการผู้สูงอายุผู้ยากไร้ผู้ลำบากในชุมชนนะครับเราต้อง สอดส่องดูแลเขาให้ให้โอกาสนะครับเขา แล้วก็ถามไถ่ เขาอยู่ตลอดเวลานะครับว่า เขาจะ มีความสุขนะครับ ขอให้ทุกชุมชนนะครับช่วยกันดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ยากจนทั้งหลายนะครับเราต้องและอื่นๆด้วยถ้าทำให้เรา คนที่โอกาสมากๆทำให้เรามีความสุขขึ้นเยอะเลยครับประมาณนี้ครับ
คือจริงๆแล้วนี่ มันก็เป็นบุญเป็นกุศล ของพวกเราทุกคนนะครับว่า คืออัตราการผู้สูงอายุ เราเองก็ก็จะเป็นผู้สูงอายุในในโอกาสต่อไปนะครับเพราะนั้นทุกคนก็ได้เสียสละได้มาช่วยเหลือกันพอมาช่วยเหลือกันก็เห็นผู้สูงอายุที่ลำบาก ได้ผ่านพ้น วิกฤตไปนะครับอาจจะเกิดจากความพิการส่วนหนึ่ง อาจจะเกิดจากผู้สูงอายุแล้ว ไม่มีรายได้หรือรายได้น้อยอันนี้เขาก็มีความ เป็น เขาเรียกว่าไม่มีความสุขอยู่แล้วพอเราได้ได้พอเรารวมตัวกันไปช่วยผู้สูงอายุ นะครับผู้สูงอายุก็จะมีความสุขและก็ดีใจเหมือนไม่เหมือนเราไม่ได้ไม่ทอดทิ้งกัน นะครับผู้สูงอายุเองก็ เหมือนกับไม่ได้โดนทอดทิ้งจากหมู่บ้านจากชุมชนยังดูแลกันอยู่นะครับทุกคนก็ทำด้วยจิตด้วยใจแล้วก็ทำให้เกิดความสุขร่วมกัน นะครับ
ช่างชุมชนที่บ้านคลองอรังแห่งนี้ครับไม่ใช่ว่ามีหน้าที่เพียงซ่อมสร้างสิ่งที่ชำรุดทรุดโทรมตามบ้านเรือนภายในชุมชนเท่านั้นนะครับช่างชุมชนบ้านคลองอรางนั้นยังสามารถซ่อมจิตใจ สร้างความสุขให้กับผู้สูงวัยและก็ผู้ด้อยโอกาสภายในชุมชนอีกด้วยครับ สิ่งนี้แหละครับถือเป็นความมั่นคงทางจิตใจของคนบ้านคลองอราง ที่มีแล้วก็แบ่งปันกันอย่างสม่ำเสมอมานะครับซึ่งแน่นอนว่าย่อมสร้างความสุขให้เกิดขึ้นภายในชุมชน ในระยะยาว และก็ยั่งยืนครับ ท่านผู้ชมครับความร่วมแรงร่วมใจนะครับของชาวบ้านคลองอารางในบริบทของช่างชุมชนที่ดูแลผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ตัวอย่างต้นแบบที่สำคัญเลยนะครับในการที่เขาเรียกมีน้ำจิตน้ำใจกันของคนในชุมชนที่ห่วงหาอาทรแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันครับแน่นอนครับมันจะทำให้เกิดความสุข ความสมบูรณ์นะครับทั้งกายและใจและก็สภาพแวดล้อมภายในชุมชนนะครับวันนี้ครับรายการรอบภูมิภาคหมดเวลาแล้วนะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ